พนักงานสอบสวนสภ.เมืองปราจีนบุรีนำตัวผู้ต้องหา 7 คน คดียิงนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้งเสียชีวิตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาโดยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและท้ายคำร้องตำรวจคัดค้านการประกันตัวเพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์และกลัวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานระหว่างนำตัวออกจากโรงพักตำรวจจัดขบวนแยกเป็น3คัน คันแรกเป็นรถกระบะควบคุมตัวผู้ต้องหา4คน 2คนแรกคือมือปืนและอีก2คนเป็นผู้ติดตามนายสุนทรส่วนคันที่2เป็นรถตู้ค่ะคันนี้ควบคุมตัวผู้ต้องหาอีก2คนซึ่งเป็นผู้ติดตามตัวนายสุนทรและอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง6คนปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชน และคันสุดท้ายตำรวจช่วยกันพยุงตัวนายสุนทรหรือโกธรอายุ 85 ปีขึ้นรถคันนี้เพียงคนเดียวผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงความสัมพันธ์กับสจ.โต้งว่าเป็นไปอย่างไรนายสุนทรยอมรับค่ะว่ารักเป็นลูกเป็นหลานและพูดคุยเคลียร์กันเรื่องการลงสมัครสมาชิกอบจ.กันเรียบร้อยแล้วไม่ได้เป็นคนสั่งยิง
การควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 7 คนครับตำรวจใช้ชุดเฉพาะกิจพร้อมอาวุธครบมือนะครับประกบดูแลอย่างแน่นหนาครับเพื่อนำตัวไปส่งศาลฝากขังเพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์ครับล่าสุดศาลไม่ให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับแล้วก็นำตัวส่งเรือนจำกลางจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางกนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลูกสาวของนายสุนทรเดินทางไปเยี่ยมระบุว่าเป็นห่วงสุขภาพของพ่อเพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคและเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าเดินไม่ค่อยสะดวกนางกนกวรรณยืนยันว่าการเสียชีวิตของสจ.โต้งไม่เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นและปฏิเสธข่าวที่บอกว่าเตรียมจะส่งลูกชายลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ปราจีนบุรีเพราะอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ซึ่งทั้งนายสุนทรและตัวนางกนกวรรณก็สนับสนุนสจ.โต้งในการลงสมัครมาโดยตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมองว่าน่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดกันแต่ไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าวันเกิดเหตุไม่ได้อยู่ที่บ้านค่ะ
เขามีข่าวว่าพี่จะเอาคนสนิทลงอบจ แทนพ่อจริงไหม คนสนิทของพี่
พี่ไม่เคยพูดอะไรเลยพี่มีแต่สนับสนุนน้องเขาแค่นั้นเอง
เออ ครับ ครับครับหลานนะครับเคยเอาลูกชายจะ
ไม่มี ลูกชายพี่อายุถึงซะที่ไหนล่ะคุณ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ลูกชายพี่เกิด2528มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วไม่เคยคิด
อืม ครับ
มันมีเรื่องแคนดิเดตเกิดขึ้นจริงๆไหมพี่
อืม
ไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ครับ
มันเป็นความเข้าใจผิดกันหรือยังไงอ่ะพี่
อันนี้ที่บอกว่าพี่ก็มีแต่ รักน้องเขาทั้งคู่แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ เรื่อง
มีรายงานครับว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับตำรวจนำตัวผู้ต้องหา3คนครับในจำนวนนี้ก็คือมือปืน2คนนะครับไปชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของนายสุนทรครับโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับใช้เวลากว่า1ชั่วโมงด้านพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับพบร่องรอยกระสุนทั้งชั้น1และชั้น2ทำให้เชื่อว่าผู้ก่อเหตุตามมายิงซ้ำครับส่วนหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดภายในบ้านอยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานส่งรายงานมาให้นะครับแต่ไม่ว่ากล้องวงจรปิดจะเสียหายหรือไม่มีภาพก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐานและสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ครับส่วนที่มีรายงานว่ามีตำรวจ1นายอยู่นอกบ้านขณะเกิดเหตุนั้นได้สั่งให้ตำรวจภูธรภาค 2ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วครับแต่จากแนวทางการสืบสวนและสอบปากคำพยาน เป็นไปได้ว่าจงใจวางแผนมาก่อนเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มฐานความผิดไตร่ตรองไว้ก่อนส่วนจะมีผู้บงการเบื้องหลังหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
ยิงจากทั้งในบ้านออกไปนอกบ้านและจากนอกบ้านเข้ามาในบ้านด้วยครับ
วงจรปิดสรุปว่าเจอไหมครับภาพ
รอให้สปส.สรุปครับเพราะตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าวงจรปิดเนี่ยใช้การได้หรือไม่และก็มีข้อมูลในนั้นอย่างไรครับ
เท่าที่ตรวจสอบนี่ประมาณกี่ตัวติดเยอะไหมครับในบ้าน
จนถึง
อะไรนะครับ
มีวงจรปิดติดเยอะไหมครับในบ้านกี่ตัว
มีวงจรปิดติดเยอะหรือไม่ผมไม่ได้ถามจำนวนตรงนี้ครับ
จนถึงตอนนี้บอกได้หรือยังคะว่ามีการวางแผนมาก่อนหรือเปล่าคะ
บอกได้หรือไม่เอาเป็นว่าผมเชื่อว่ามีการวางแผนมาครับ
เพราะข้อหาที่ตำรวจตั้งเนี่ยร่วมกันเจตนาฆ่าเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีการแบ่งหน้าที่กันในการทำใช่ไหมฮะ
วันนี้มีการประชุมเราให้แจ้งเพิ่มไปว่ามีการไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
พลตำรวจโทอัครเดชยืนยันว่าประเด็นที่เกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งทางการเมืองไม่ได้เป็นไปตามข้อมูลที่ออกมาว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของลูกน้องนายสุนทรกับตัวสจ.โต้งรวมทั้งประเด็นที่มีการกล่าวอ้างว่านายสุนทรนอนอยู่ในห้องแนวทางการสืบสวนไม่ได้เป็นไปแบบนั้นเพราะว่าแนวทางการสืบสวนไปพบว่าทุกอย่างถูกจัดวางเอาไว้ทั้งหมดแล้วส่วนผู้ต้องหาขณะนี้ยังมีทั้งหมด7คนหลังจากนี้จะมีการขยายผลในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการยิงต่อสู้กันด้วยค่ะ